อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พาไปติดตามกันค่ะการจับกุมเครือข่ายเฮโรอีนรายสำคัญมูลค่าว่า 20 ล้านบาทนะคะตชด43รวมกับตชดภาคเซนะคะจับกุมเครือข่ายขายยาเสพติดรายสำคัญได้1รายพบทำหน้าที่รับจ้างลำเลียงยาเสพติดจากภาคกลางลงไปให้กับกลุ่มผู้ค้าในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ห้องประชุมพนมไพรค่ายรามคำแหงตชดเซ3อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ตชดเซ3ตชดภาคเซทัพเรือภาค2ตำรวจน้ำสงขลาทหารฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าพนักงานปปส.เขาได้รวมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายขายยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างได้ผู้ต้องหา1รายก็คือนายจำนานชัยฤทธิ์อายุ43ปีพร้อมของกลางเฮโรอีนอัดแทงจำนวน38แท่งค่ะน้ำหนัก14กิโลกรัมมูลค่ากว่า20ล้านบาทค่ะรวมทั้งยึดรถเก๋งโตโยต้าคัมรี่1คันและก็โทรศัพท์มือถือ3เครื่องนอกจากนี้ก็ยังมีการขยายผลตรวจยึดและก็อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหารายนี้อีก3รายก็คือรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์1คันรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็ก1คันแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากอีก3แหลมค่ะ
สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากสายลับนะคะว่านายจำนานชัยฤทธิ์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าเฮโรอีนโดยจะทำหน้าที่รับจ้างขนยาเสพติดจากภาคกลางลงมาให้กับกลุ่มผู้ค้าในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งในวันที่22ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากภาคกลางล็อตใหญ่เนี่ยลงมาลาวโดยจะใช้รถเก๋งโตโยต้าคัมรี่สีบรอนซ์เงินทะเบียน5กไก่ซอสลา4821กรุงเทพเป็นยานพาหนะชุดจับกุมก็เลยติดตามรถเป้าไม้กระทั่งช่วงเที่ยงของวันดังกล่าวก็มีรถเก๋งต้องสงสัยขับผ่านมาที่จุดตรวจป้อมทางหลวงตำบลคูห้าตายอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวค่ะขอตรวจค้นภายในรถซึ่งมีผู้ต้องหาก็คือนายจำนานชัยฤทธิ์นะครับมาแต่สวนพบของกลางเป็นเฮโรอีนทั้งหมดเนี่ยจำนวน38แท่งน้ำหนัก14โลซึ่งซ่อนเอาไว้ในช่องลับบริเวณหลังเบาะหนังด้านหลังของคนขับก็เลยตรวจยึดเอาไว้แล้วก็ควบคุมผู้ต้องหามาสอบสวนค่ะ
นายจำนานนะคะให้การรับสารภาพค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้รับคำสั่งจากนายมองไม่ทราบชื่อสกุลจริงให้เดินทางไปลำเลียงยาเสพติดเฮโรอีนเนี่ยจากกรุงเทพเพื่อเอาไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดนราธิวาสทำมาแล้วเนี่ย3ครั้งแต่ละครั้งก็จะได้เงินค่าจ้างแท่งละ10,000 บาทค่ะโดยหุ้นนี้ก็จะได้รับค่าจ้าง 380,000 บาทแต่ว่าลบมาถือตับถูกเจ้าหน้าที่จับกุมซะก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อหาค่ะมียาเสพติดให้โทษ
ค่ะ
ประเภทหนึ่งเฮโรอีนโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในประชาชนและก็ในชุมชนโดยผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เผยนะคะว่าเฮโรอีนที่จับได้ในหุ้นนี้นะหากว่าส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านจะมีมูลค่าถึง20ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
บอกอยู่เป็นประจำเราก็ยังคงบอกกันอย่างต่อเนื่องว่ายาเสพติดมันเป็นภัยที่ทำลายชีวิตและสังคมนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การขยายผลจับกลุ่มก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะทำหน้าที่กันต่อไปแต่ว่าเรากันเองคนในชุมชนก็ตัวช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะดูแลให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าที่ไหนมีเบาะแสมีอะไรพันผืนเนี่ยก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม นะคะนี้ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว1 2 1 2เนี่ยผ่านมาได้ครั้งที่3นี่ไม่รอดนะคะได้หมากเผือก็เรียบร้อย
สุดท้ายแล้วถ้าทำผิดคือไม่รอดแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ